กลับเข้าสู่รายการเลิฟทีวีอีกครั้งหนึ่งครับกับกระผมสุพันธ์โสนชัยครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงในเรื่องของโรคคงไม่มีใครจะเป็นมากเท่ากับเด็กน้อยท่านนี้นะฮะผมเห็นภาพแล้วผมยังตกใจว่าเอ๊ะเป็นเป็นเป็นเด็กจริงหรือเปล่าแล้วอายุประมาณเท่าไหร่เห็นภาพตัวนี้แล้วนะคุณผู้ชมครับผมเห็นแล้วเนี่ยเป็นภาพที่น่ากลัวนะฮะไม่รู้ว่าเป็นโรคอ้วนหรือเป็นโรคอะไรแต่พอมารู้อีกทีครับเป็นโรคที่หลายๆท่านไม่อยากให้เป็นนั่นคือเป็นโรคไตนั่นเองจากที่เป็นโรคไตหนักๆนะครับแล้วก็มาทดลองดื่ม ทดลองใช้ยาน้ำสมุนไพรของคุณหมอนรงค์พุ่มพวงงามวันนี้ครับชีวิตของเขาดำเนินไปอย่างไรเป็นปกติสุขหรือไม่หลังจากที่ทานมีชีวิตกลับมาปกติหรือเปล่าวันนี้ทั้งคุณแม่และคุณลูกอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับน้องภูมินะครับน้องชนะศักดิ์นะฮะตันตระกูลแล้วก็คุณแม่ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวนะฮะวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับน้องภูมินะฮะอายุเท่าไหร่นะครับคุณแม่อายุเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้สี่ขวบกับเจ็ดเดือนค่ะ
สี่ขวบกับเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับเห็นบอกว่าเป็นโรคนี่มีเป็นโรคไตที่หนักขนาดไหนคุณแม่ครับ
หนักขนาดถึงขั้นแบบเขาเดินไม่ไหวอะค่ะ
เดินไม่ไหวเลย
บวม
ไอ้ไอ้รูปที่รูปที่เห็นนี่คือตัวจริงๆของเขาเลย
ไม่มีเรี่ยวแรง ตัวจริงค่ะ
กับตัวจริงตรงนี้เป็นมากี่ปีแล้วครับตอนตอนที่เป็น
ตอนเป็นคือเขาเริ่มเป็นตอนสองขวบค่ะ
ตอนสองขวบเป็นตอนสองขวบคือภาพนี้ถ่ายตอนอายุเท่าไหร่
ภาพนี้ตอน อ่าสามขวบ
ตอนตอนสามขวบ
ค่ะมารู้จักกับหัวรักเสียบ
คือรู้ตอนนั้นเนี่ยตอนสองขวบรู้ได้อย่างไรครับคุณแม่น้องมีอาการอะไรครับ
น้องเขาอ่าที่แรกบวมนะคะบวมก็นึกว่าเกี่ยวกับเรื่องนมเขายังทานนม
หนึ่ง อ๋อนึกว่าเด็กอ้วนธรรมดา
ค่ะ
อืม
ก็ตอนนั้นมีเกี่ยวกับ
ครับ
ค่ะเด็กทานแล้วก็เป็นไตเป็นบวมที่ว่าประเทศจีน
ครับ ครับอืม
ค่ะก็ไปที่ คลินิกเขาจะมีคลินิกประจำ
คลินิกที่คุณแม่พาไปเป็นคลินิก
คลินิกประจำของเขา
ประจำของเขาเลยครับตอนนั้นคุณหมอบอกว่า
บอกว่าลองไปที่โรงพยาบาลดูไปเช็คฉี่ว่ากลัวว่าเขาจะเป็นไตเกี่ยวกับไตเขาไม่ทำงานไม่เกี่ยวกับนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ อื ม ครับ ก็เลยไปตามนั้น
ค่ะ
ไปตรวจแล้วเกิด เกิดปรากฏว่า
วัน บอกว่าคุณหมอบอกว่าอ่าต้องตรวจหลายอย่างตรวจอาฉี่ด้วยตรวจ
ฉี่ด้วย
อึด้วยตรวจเลือดด้วย
อึด้วย เลือดด้วยโอ้โห
แล้วก็เกี่ยวกับอ่าอีกอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นอะไรนะพยาธิอะค่ะ
ครับ อ๋อกลัวว่าจะเป็นพยาธิก็ตรวจทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะตรวจหมดเลย
ครับกี่วันถึงรู้ผลครับคุณแม่ครับ
ก็วันรุ่งขึ้นคือโรงโรงพยาบาลเอกชนนะ
อ๋อวันรุ่งขึ้นคือรู้ผลเลย
ค่ะ
แล้วคุณหมอโทรมาหรือให้คุณแม่ไปรับฟัง
อ่าก็คุณหมอนัดค่ะ
คุณหมอนัดไปฟัง
ค่ะ
พอนัดไปฟังเสร็จคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็น
น้องเขาเกี่ยวกับไต
เกี่ยวกับไต
ไข่ขาว
ไข่ขาว
เกี่ยวกับไข่ขาวด้วย
เกี่ยวกับไข่ขาว
ไข่ขาวเขาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือไตเขาทำงานไม่เต็มที่หรือว่าไข่ขาวรั่ว
อื
แบบว่าน่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มไข่ขาวรั่ว
คิดไข่
แล้วคุณหมอบอกว่าเราจะต้องรักษาอย่างไรครับการดูแลตอนนั้น
คุณหมอให้ยามาทาน
ให้ยามาทาน ตอนนั้นก็ให้ยาจากจากโรงพยาบาลคือแพทย์แผนปัจจุบันเรานี่แหละ
ค่ะ
ครับให้มาทานปกติตอนที่ทานเป็นยังไงครับขณะที่ทานอยู่
ไข่เค็มแต่เค็มเกินหรอก
ขณะที่ทานอยู่ก็ เขาก็จากเมื่อแรกๆเลยสามเม็ดหมอให้ทานสามเม็ด
ครับ สามเม็ด
ค่ะ
หลังจากนั้น
แล้วก็พอนัดไปอีกทีหนึ่งก็เพิ่มเป็นสี่เม็ด
ครับ เป็นสี่เม็ดอ้าวเพิ่มแล้ว
เพิ่มแล้วค่ะ
จากนั้น
ก็เพิ่ม
มีเพิ่มอีกไหม
เพิ่มค่ะ
เพิ่มเรื่อยๆ
เพิ่มเป็นห้าเม็ด
เพิ่มห้าเม็ดสูงสุดเท่าไหร่ครับคุณแม่
สูงสุดหกเม็ดค่ะ
สูงสุดหกเม็ดเด็กอายุเท่านี้นะ
ค่ะ
หกเม็ดต่อวันหรือว่าต่อครั้ง
ต่อครั้ง
ต่อครั้งวันหนึ่งทานกี่ครั้ง
วันหนึ่งคือให้ทานครั้งเดียวก่อน
วันหนึ่งครั้งเดียวก่อน
ค่ะเป็นอ่าที่ ยาอะไรนะเขาเรียกสเตียรอยด์
อ่าพวกสเตียรอยด์ครับ
ค่ะสเตียรอยด์
สเตียรอยด์นี่คือให้ทานด้วย
ค่ะทานสเตียรอยด์นี่แหละ
ครับอ๋อหกเม็ดเลย
หกเม็ด
วันละหกเม็ด
ค่ะ
แล้วอาการของน้องเป็นยังไงตอนนั้น
ก็ มา อาการหนักก็คือเขาบวมแล้วท้องโต
ครับ อื
ท้องโตค่ะก็เลยไปอีกครั้งคือตอนนั้นตีสอง
ม ท้องโตหน้าบวมบวมนี่คือบวมตรงนี้ไหมหน้าอย่างนี้เลยไหม
หน้าอย่างนี้เลย
หน้าอย่างนี้เลยตอนนั้นคุณแม่ตกใจไหม
ก็ตกใจแล้วเขาก็ร้องบอกว่าน้องภูมิไม่ไหวแล้วช่วยน้องภูมิด้วย
ครับ
ค่ะก็เลยไปอีกครั้งตอนนั้นตีสองแล้วค่ะ
คุณน้องภูมินี่นะคุณลูกนี่นะพูดเองเลย
ค่ะ
คุณแม่น้องไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ช่วยน้องด้วยช่วยลูกด้วย โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเกิดขึ้นจากเด็กเพียงแค่อายุสามขวบกว่าๆตอนนั้นนะฮะแล้วคุณแม่ทำยังไงครับไปโรงพยาบาล
ก็ไปโรงพยาบาลตอนตีสองแล้ว
ครับ
ที่โรงพยาบาลที่เอกชนที่เคยไปนะคะเขาก็บอกว่าน้องเขาเป็นไส้ติ่งหรือเปล่ากลัวว่าไส้ติ่งจะแตกก็เลย
ครับ อื มครับ
แนะนำไปที่โรงพยาบาลเด็กอะค่ะ
ไปโรงพยาบาลเด็กอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ผลปรากฏว่า
ผลปรากฏว่าน้องเขา อาการ อาการเริ่มอะไรนะเขาเรียก
งู
หนักขึ้นอะ
มันไหน
มันหนักขึ้น
ก็คือเขาไม่ไหวแล้วอะก็คือต้องต้องใช้เขาไม่ฉี่อะค่ะ
ครับฉี่ไม่ออก
ฉี่ไม่ออกเลยใช้สายยาง
หนักๆนี่คือฉี่ไม่ออกเลยตอนนั้นครับโอ้โห
ค่ะฉี่ไม่ออกใช้สายยางแล้วก็เลยไปรักษา
ครับ
ตั้งมือมัน
ประจำที่โรงพยาบาลเด็กเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นมาทำอย่างไรถึงได้มารู้ในกับตัวยาสมุนไพรหัวลักเซียมตัวนี้
ก็มีคุณพี่คือพอสมศักดิ์นะคะรู้จักกับคุณพี่คุณพี่นัชชานะคะ
ครับ ครับ
ที่บิ๊กซี
ที่บิ๊กซี
ค่ะก็คือเมื่อก่อนมีร้านประจำอยู่ที่บิ๊กซี
อ๋อเมื่อก่อนคุณแม่เปิด
บิ๊กซีราชบูรณะ
เปิดร้านทำธุรกิจส่วนตัวออยู่ที่บิ๊กซีราชบูรณะ
กัด
นะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีผู้แนะนำให้รู้จัก
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนั้นคุณแม่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อเลย
เพราะ
เพราะว่ารักษามาเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
ค่ะแล้วก็แผนปัจจุบันก็เอาไม่อยู่แล้ว
ครับ
อ่า
แผน
แผนโบราณจะเอาอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเพราะว่าปัจจุบันนี้คือมันทันสมัยที่สุดแล้วโบราณคงไม่อยู่แน่นอนแล้วทำยังไงคุณแม่ถึงได้
ก็
ตัดสินใจให้น้อง
ก็ลองดูอะค่ะก็คือพี่เขาก็เอามาให้ทานก็บอกว่าลองดู
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยค่ะก็ก็ทานขวดเล็กอะค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนย้อนอีกนิดนึงตอนคุณหมอบอกว่า เป็นโรคไตนี่นะครับมีความคิดยังไงบ้างในความรู้สึกของความเป็นแม่อยากจะรู้ครับ
คือตอนแรกๆเลยนะคะเขาอาการเขายังไม่หนักก็ไม่ได้ตกใจอะไร
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแต่พอเขาบวมเยอะๆแล้วอะ
ครับ
บอกว่าคือเหมือนว่าติดเชื้อประมาณว่าติดเชื้อนะคะ
ครับ ครับ
ก็คุณหมอเขาก็นัดถอนฟันนะคะเพราะว่า
อื ม
ทานสเตียรอยด์เนี่ยทานสเตียรอยด์เนี่ยคือเขาบอกว่า
ครับ
อยากได้ของเล่น
มันติดเชื้อง่าย
ครับ
จัง
ค่ะก็เลยถอนมาสี่ฟันสี่ซี่ฟันถอนออกสี่ซี่
ครับ ครับโอ้ยถอนแล้วสี่ซี่
จริงๆแล้วต้องถอนหมดอะค่ะแต่ว่าบังเอิญ
ครับ อืมดูสิ
บังเอิญมามารู้จักหัวรักเสียมก่อนก็เลยไม่ได้ไปตามที่หมอนัด
อืม ครับ ไม่ได้ถอนเลย
ก็เลยไม่ได้ถอนเลยค่ะ
จะถอนหมดปากเลยนะตอนนั้นเอาล่ะทีนี้พอมาดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเสียมตัวนี้เนี่ยกี่วัน น้องภูมิดีขึ้นหรือว่าคุณแม่รู้สึก
ไม่ถึงเดือนค่ะไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนเลยเหรอ
ค่ะยุบ
คุณแม่พูดเล่นไป
จริงๆค่ะ
นี่นี่นี่เราออกรายการทีวีนะครับเราออกรายการทีวีนะ
ค่ะไม่ถึงเดือน
คนดูทั่วประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ถึงเดือนอาการของน้องเป็นยังไงครับ
ค่ะ ยุบค่ะที่บวมๆยุบยุบ
อาการบวมๆนี่ยุบลงเลย
ค่ะ
ยุบลงยุบลงขนาดไหนครับ
ขนาดแบบเหมือนเด็กเกือบปกติค่ะเกือบจะปกติ
เหมือนกับเด็ก เกือบจะปกติ
ค่ะ
โอ้โห ไม่ถึงเดือนเกือบถึงเดือนประมาณนั้นตีซะตีซะบวกลบประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ตอนนั้นเริ่มมีความหวังใหม่ไหม
ก็เริ่มใจชื้นขึ้นมา
ใจชื้นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วคุณคุณน้องภูมิเรานี่นะครับโอ้โหตอนนี้คือฉลาดมากนะคุณผู้ชมครับน้องภูมิตอนหลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ยอาการอื่นๆมีไหมนอกจากที่
ก็
น่ามันจะบวมอาการบวมลดลงแล้วเนี่ย
อาการบวมลดลงแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็อย่างอื่นก็ดีขึ้นนะคะแต่ก็คือเขาก็จะไม่
ครับ
อ่าอย่างนั้นจะรับ
เดินปกติเขาเดินเขาจะล้มคือเขาไม่มีเรี่ยวแรง
ครับ อ๋อเมื่อก่อนนี่คือไม่มีแรง
แต่ ค่ะแต่พอตอนนั้นคือเขาเป็นความดันด้วยจากที่เป็นไตแล้วพอทานยาแผนปัจจุบัน
ครับ ครับ ฉี่ก็ไม่ออกเป็นไตมีความดันเด็กอายุขนาดนี้นะมีความดัน
เป็นไตแล้วก็คือทานยาแผนปัจจุบันเยอะ
ครับโอ้โห
ค่ะแล้วก็ทำให้เป็นความดันด้วย
เป็นเรื่องที่หนักนะฮะคุณผู้ชมครับเด็กขนาดนี้มีทั้งไตมีทั้งความดันฉี่ไม่ออกอีก
ค่ะ ค่ะ
หน้าก็บวม
ค่ะ
พอทานไปหนึ่งเดือนอาการดีขึ้นหน้ายุบลงเกือบจะเป็นคนปกติ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ก็มีความหวังขึ้น
ก็มีความหวัง
แล้วปัจจุบันนี่นะครับคุณลูก คุณลูกคุณน้องภูมินี่นะครับ คุณแม่มีมีมีความรู้สึกอย่างไรว่าลูกของเราเนี่ยจะโตไหมนี่ถามตรงๆนะ กับกับกับอดีตนะอดีตนี่เป็นอย่างนี้นะฮะเราอาจจะมีความรู้สึกอย่างไรไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องคงจะโตหรือเปล่าในความรู้สึกจะโตเป็นคนปกติได้ไหม
ก็ตอนนี้คือไม่ต้องไปหาหมอแล้วค่ะ
พูดไปเล่นไปคุณแม่รายการทีวีเราออกอยู่นะ
จริงๆค่ะ
ไม่ไปหาหมอเลย
ไม่ได้ไปหาหมอ
แล้วยาแผนปัจจุบันล่ะ
ยาแผนปัจจุบันไม่ได้ทานนานแล้วค่ะตั้งแต่ทานหัวรักเสียมไม่ได้ทานยาแผนปัจจุบันเลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือจากปากผู้ป่วยเองนะฮะคือไม่ได้ทานแผนปัจจุบันแล้วทานหัวลักเซียม
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ทานมากี่ขวดแล้วครับ
ทานมาคือน้องเขาหายปกติตั้งแต่ทานขวดเล็กหนึ่งแล้วก็
ครับ
ขวดใหญ่หนึ่งก็คือก็ไม่ได้ไปหาหมออีก
ขวดเล็กหนึ่งขวดกับขวดใหญ่หนึ่งขวดขวดใหญ่คือขวดนี้นะคุณผู้ชมครับขวดนี้
ค่ะ
หนึ่งขวดก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเท่านั้นเองนะฮะ เอ็ม แอล นะครับขวดเล็กก็สามร้อยห้าสิบ เอ็ม แอล เท่านั้นเอง สองขวดนี้คือไม่ไปหาหมอแล้ว
ค่ะแต่ก็ยัง
กลับมาปกติ
ค่ะแต่ค่ะแต่ก็ยังให้น้องเขา
ให้น้องเขาทานตลอดตอนนี้ก็ยังทานอยู่
ทานอยู่ค่ะ
นะครับน้องภูมิครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ ลืมอายุตัวเองเท่าไหร่แล้วครับ
เท่าไหร่แล้วครับ
คือจริงๆแล้วน้องนี่เป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าน้องภูมินี่จะรู้จักนะฮะเป็นเป็นขวัญและเป็นกำลังใจของอ่าพี่น้องชาวเลิฟยูกันทุกท่านเลยเพราะว่ามาที่นี่นะฮะเขาจะเป็นคนที่ฉลาดฉลาดมากๆน้องภูมิ หัวลักเสียม ดีอย่างไรลูกหัวลักเสียม
สุดยอด
โอ้ดังๆหน่อยหัวลักเสียมเป็นอย่างไร
สุดยอด
สุดยอดทำยังไงครับสุดยอดทำยังไงสุดยอดทำยังไง
ทำยังไงสุดยอดทำไงลูก
โอ้โหหัวลักเสียม
สุดยอด
สุดยอดโอ้โห นี่นะฮะเอาละนะครับคุณแม่วันนี้ ขอบคุณมากๆนะฮะที่พาคุณลูกนะครับอย่างน้อยก็คือเป็นวิทยาทานให้กับเด็กๆที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะฮะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือเขาอย่างไรบางทีไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะฮะอาจจะเขาบอกว่านี่แหละนะฮะบางทีอาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกหรือทางเลือกสุดท้ายสำหรับคนหมดทางเลือกก็ได้วันนี้แม่น้องภูมิครับขออนุญาตนะฮะยืนยันอีกนิดนึงว่าตอนนี้ ร่างกายของคุณลูก มันมันฟื้นขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะคือไม่ได้ไปหาหมอตั้งแต่ทานยาอ่ารักเสียมา
หัวลักเสียม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปหาหมอเลย
โอ้โหนี่ฮะตอก
ก็เป็นปีปีแล้วค่ะไม่ได้ไปหา
เป็นปีไม่ได้ไม่ได้ไปหาหมอเลย
ค่ะ
ก็ดูหน้าปัจจุบันนะฮะกับหน้าอดีตนะคุณผู้ชมครับนี่คือหน้าเมื่อตอนที่ประมาณสามขวบ
สามขวบนิดๆค่ะ
สามขวบนิดๆนะฮะสามขวบนิดๆตอนนี้คือสี่ขวบกว่าๆนะครับแล้วก็ดูหน้าปัจจุบันสิครับดูหน้าปัจจุบันอ่ะน้องภูมิดูโชว์หน้านิดนึงโชว์หน้านิดนึงอ่าดูที่ความหล่อนะฮะดูหน้านิดนึงโอ้โหแข็งแรงมากหัวลักเสียมเป็นยังไงนะครับ
สุด ยอด
สุดยอดเอาละนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่และก็คุณลูกด้วยนะครับคุณน้องภูมินะครับเด็กชายชนะศักดิ์ตันตระกูลนะคุณผู้ชมครับที่มาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันนะฮะสุขภาพให้กับพี่น้องที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างนี้นะครับขอบคุณมากๆครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับน้องภูมิขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบ